นะฮะ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นพระเมตตาของในหลวงนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้ 5 ธันวาคมเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้มีการเผยแพร่พระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษพุทธศักราช 2564 ค่ะโดยที่ทรง พระราชดำริเห็นว่าในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2564 นะคะเพื่อเป็นการแสดงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมควรพระราชทานอภัยโทษแก่ผู้ต้องราชทัณฑ์เพื่อให้โอกาสแก่บุคคลเหล่านั้นกลับประพฤติตนเป็นพลเมืองดีอันจะเป็นคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไปค่ะและในการนี้เนี่ยนะคะก็คาดว่าจะมี ผู้ต้องขังที่จะได้รับการอภัยโทษเนื่องในวันสำคัญ 5 ธันวาคม 2564 เนี่ยทั้งหมด 32,000 รายด้วยกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีหลายหลายท่านนะฮะที่คนหลายท่านคนก็รู้จักดีอย่างเช่น น่าจะมีคุณชัยวัฒน์สินสุวงศ์ ด้วยใช่ไหมที่อยู่ในกลุ่มหมายถึงว่า คุณเทิดภูมิใจดีคุณอมรเนี่ยกลุ่มเนี้ยที่เป็นเขา
ค่ะ
จะมีเกณฑ์ว่า ผู้ต้องขังชั้นไหนอยู่กี่แล้วกี่วันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเข้าเกณฑ์ก็จะได้รับพระราชทานอภัยโทษหมดเลยนะครับในวาระโอกาสสำคัญนะ